สวัสดีค่ะ ในบทที่สามนะคะ จะเป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอนะคะ การเรียนรู้การย้อมผ้ามัดหมี่และการออกแบบลายผ้ามัดหมี่นะคะ โดยตัวอย่างนะคะ จะเป็นการเรียนรู้การทอผ้ากับกลุ่มทอผ้าบ้านด่านใต้ ตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ เรียนเชิญเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการนำด้ายสีขาวมาค้นใส่โฮงมัดหมี่ เครื่องมือที่ใช้ก็คือโฮงปั่นนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะต้องอาศัยความชำนาญนะคะ แล้วก็อาศัยงานฝีมือค่ะ
ซื้อเครื่องมันก็ มีส่วนเนาะ ว่า ร้านค้าแดง ไป ซื้อเข้าไป เอาแล้วบ่ คือย่างคือพ่อใหญ่แดง น้องคือย่างคือตาแดง ออกมาวันที่สิบสามมื้อแลงออกมาก็ตก วันที่สิบสามตอนแลงบ่าย เข้ามาแล้วบ่ เอา แจ้งไป แจ้ง ทะเลไป
คุณแม่ก็จะมัดนะคะ มัดแต่ละ แต่ละตัวไว้นะคะ
อยู่บ้าน
ใช้เชือกฟางนะคะ เมื่อมัดแล้วนะคะ ก็ยกนะคะ ยกโฮงมัดหมี่นะคะ
โอเคบ่บอกกัน
แล้วก็ถอดนะคะ ถอดเหล็กออกนะคะ เสร็จแล้วก็ควบ ควบใส่ด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะนำไป ออกแบบลายนะคะ
แล้วของมันแห้งลูกของมันตัวของมันอ่อนแล้วของมันแห้งเอาไปเลยค่ะ
อันนี้ขั้นตอนนี้จะต้องทำมาสอง สองคนนะคะ ช่วยกันนะคะ แล้วคุณแม่ก็ได้ออกแบบลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการออกแบบลายจะต้องใช้โปรแกรม จี เอส พี หรือว่าใช้ Excel ก็ได้นะคะ เมื่อออกแบบลายเสร็จแล้วนะคะ ก็มัดลายตามแบบที่ต้องการนะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็คือโฮงมัดหมี่นะคะ ในกระบวนการมัดลายนี่จะใช้เชือกฟางนะคะ แล้วก็ ใช้ความชำนาญนะคะ ในการมัดเป็นลวดลายลวดลายต่างๆนะคะ
มันบ่ได้
ดังที่เราได้ออกแบบไว้ค่ะ
ได้หลาย
อันนี้ก็ค่อยๆทำนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ได้ลายดังที่เราต้องการนะคะ
เวลา
ลายที่คุณแม่ทำก็จะมีชื่อว่าลายขันหมากเบงนะคะ ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของตำบล เหล่าอ้อยนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือการย้อมสีเส้นด้ายนะคะ ตัวนี้จะใช้สีฟ้าในการย้อมนะคะ
ว่า
ซึ่งการย้อมสีนะคะ จะต้องอาศัยความชำนาญนะคะ ในการย้อม ขั้นตอนที่สี่นะคะ เมื่อย้อมสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการแกะฟางออกนะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ จะเป็นการปั่นหมี่นะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็น หลาปั่นหมี่นะคะ ซึ่งผู้ที่ปั่นหมี่นะคะ จะต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ความเชี่ยวชาญนะคะ ในการปั่นหมี่นะคะ เพื่อที่จะได้ทำเป็นด้ายนะคะ ด้ายเนี้ยทำเป็นกระสวยนะคะ กระสวยด้ายเพื่อที่จะนำมานำมาใช้ในการทอต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ จะเป็นการค้นทางเครือนะคะ สีตามแบบที่เราต้องการนะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็คือหลักฟือค่ะ อันนี้ใช้สอง สองท่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นำมาสืบนะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็คือเฟือมค่ะ เมื่อทำสืบเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการทอค่ะ กระบวนการทอก็จะต้องอ่า อ่า ทำด้วยความชำนาญนะคะ การทอใช้อ่าช่างทอหนึ่งคนนะคะ จะได้ลวดลายตามที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ ทอเป็นผืนนะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็คือกี่ทอผ้านะคะ จะเป็นการทอเส้นด้าย ครั้งละหนึ่งเส้นนะคะ ทอซ้ำๆไปจนได้ผืนผ้าหนึ่งผืนนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะจะต้องอาศัยความอดทนนะคะ แล้วก็ความชำนาญนะคะ ลวดลายก็จะเป็นลวดลายที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ ก็คือลวดลายขันหมากเบงนะคะ ซึ่งเป็นลวดลายของตำบลเหล่าอ้อยนะคะ เอกลักษณ์ของตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ การนำคณิตศาสตร์มาพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นการออกแบบลายนะคะ ลายขันหมากเบงกลองเสงร่องคำนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นนะคะของ อ่า ตัวนี้นะคะ ผู้เข้ารับการอบรมสามารถออกแบบลายโดยใช้ Microsoft Excel ได้นะคะ ด้วยการใส่รหัสนะคะ ก็จะเมื่อเมื่อเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะเป็นลายขันหมากเบงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ ตำบลร่องคำนะคะ ของตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลายขันหมากเบงนะคะ จะเป็นลวดลายที่เป็นพื้นถิ่นของตำบลเหล่าอ้อยนะคะ ทีมงาน ยู ทู ที ได้พัฒนาต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการออกแบบลวดลายต่างๆนะคะ ผู้เข้ารับการอบรมสามารถที่จะออกแบบลวดลายนะคะ โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี นะคะ ได้นะคะ ในการออกแบบลวดลายต่างๆนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างนะคะ ของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ โดยให้มีลวดลายใหม่ๆนะคะ การย้อมสี ผ้ามัดหมี่นะคะ แล้วก็การออกแบบลวดลายของตำบลเหล่าอ้อยอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะ